กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนชี้แจงเสนอของงบประมาณ งบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดต่อ กมธ.วิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 2565 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนประกอบไปด้วยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี และจังหวัดอ่างทอง ได้ร่วมหารือชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดที่ห้องประชุมมหาธาตุชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายภานุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบน ร่วมหารือผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้องประชุมงบประมาณชั้น 4 โซนกลาง อาคารรัฐสภา ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ชี้แจงข้อมูลจำนวนโครงการและวงเงินที่ได้รับจัดสรรในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จำนวน 464,256,400 บาท ประกอบด้วยงบลงทุน 425,100,000 บาท งบดำเนินงาน 33,156,400 บาท และงบรายจ่ายอื่นๆ 6 ล้านบาท ซึ่งกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนมีเป้าหมายจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจด้านเกษตรปลอดภัย อุตสาหกรรมการผลิตและการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ที่เชื่อมโยงกับการบริหารจัดการน้ำและโลจิสติกส์แบบบูรณาการ โดยมุ่งสร้างคุณค่าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และเพิ่มมูลค่าด้วยวัฒนธรรม ภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อกระจายรายได้อย่างเป็นธรรม และความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนค่ะ